อุ๊ย เธอมาด้วยเหรอภูเขาบังเอิญจังเลยค่ะ
ฉันไม่ได้มา
เอาแล้วนี่ใครคะ
ภูเขาเอา
เอา วันนี้เราจะไปเขาใหญ่ค่ะ
ใหญ่แค่ไหนอะคะ
ขั้นสู
อุ้ย
ง
เธอฉันอยากเอาคอมไปวางบนบ้านท้ายมันอะเพื่อที่จะทำงาน น่าจะฉันน่าจะทำ presentation ได้สักไฟล์หนึ่งพอดีเลย อ่ะบุญเรื่องมีเรื่องเล่าเหรอ
เรื่องอะไร
ก็กูอ่ะเคยเป็นร้านเลยกับผู้ชายคนหนึ่ง
เออ
ที่คอนโดแห่งนึงเดี๋ยวเรามาแต่ละกันดิไม่บอกชื่อคอนโดไหน
ตัวย่อ
Poocao Channel
มาแล้วอีตัวดีเริ่มเหรอเจดูมาดิไปทุบหลังมันให้หน่อยดิ
นัดเก้าโมงมาแปดโมงครึ่งมาเลย
เออ นัดเก้าโมงแปดโมงครึ่งมันก็เร็วแล้วดิ เอาอะไรเนี่ย <laughs> วันนี้เรานัดกันที่ บี ที เอส กรุงธนบุรีเนาะพี่เจมาส่งแต่ว่าพี่เจไม่ได้ไปด้วยยังไงล่ะ
งงอ่ะไอ้ดอก
ฉันงงชุดตัวเองเหมือนกันอ่ะเธอ เออเป็นนางคาวบอยฉันเหมาะกับฟาร์มโชคชัยแต่เป็นฟาร์มโชคชัยสี่อ่ะ
เขามีแต่ฟาร์มผมอันนี้
ฟาร์มขนหน้าอกเก็บให้หน่อยดีเร็วๆรีรถใครอ่ะเออ
เอาเอาโอ๊ย
อย่าเราเป็นแอร์อ่ะ
เป็นแอร์แต่ไม่ได้เป็นคนใช้ จำเอาไว้ด้วย
อ่ะแทรกเกร็ดความรู้นิดนึงว่าปกติแล้วว่าสจีกับแอร์ไม่ได้มีหน้าที่ยกกระเป๋า
ไม่ได้มีหน้าที่ยกกระเป๋าค่ะแล้วก็อย่ามองเราว่าเราเป็นคนใช้หรือเป็นเป็นเบสเราอะให้ดูแลความปลอดภัยด้วย
เออ ใช่ แต่จริงๆแล้วว่าไอโอไม่ได้มีหน้าที่ยกกระเป๋าแต่มีหน้าที่ยกขาอย่างเดียว
ใช่
ลงมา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 
เอออย่าเธออ่ะเออเออเออไม่ต้องไปกับเพื่อนละมั้งกว่าจะล่ำลากับผัวเสร็จอ่ะเออเออเออ
คุยโทรศัพท์
ฉันคุยงานอยู่กับท่านนายกรัฐมนตรี ทักษิณชินวัตรเอา
เอาอีดอกมึงย้อนเวลาเหรอคุยเรื่องอะไรอ่ะ
ถ้ากูจะคุยกับทักษิณกูจะมาเป็นบล็อกเกอร์ทำเหี้ยอะไรวะ เธอมีคาวบอย
ไม่ใช่ข่าวแต่เป็นข่าวเควียอีดอกฉันใส่รองเท้าที่มีปัญหากับบันไดเลื่อนมาอีกแล้ว
โชคดีที่เธอไม่ได้เจอบันไดเลื่อนในวันนี้
ใช่เฉลยไปถึงโรงแรมอีดอกมีบันไดเลื่อนร้อยชั้น
บันไดเลื่อนอย่างเดียว
บุญรอดไปขับดีอะไรอ่ะอะไรอ่ะพี่โอดูดิมันไม่ยอมไปขับอ่ะพี่โอเขาก็เหนื่อยกับง่วงเป็นนะเว้ยเขาทำงานมาหนักนะเว้ย
มาขึ้นไหนเรา
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสาร
เออ
วันนี้เราจะไปเขาใหญ่ค่ะ
ใหญ่แค่ไหนคะ
ขั้นสู
อุ้ย
ง วันนี้เราจะเดินทางโดยใช้ถนนอะไรคะ
เราจะใช้ถนนสายชมพูทวีปเธอ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เขาใหญ่เลยค่ะทุกคน
เฉลยไปโผล่หัวหินเหมือนเดิมเอา เอาแล้วค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะกับ The Perry Hotel เขาใหญ่ ซึ่งอีคุณเก้งก็คือยังตีกันไม่เสร็จอยู่ตรงนั้นนะคะไอ้เก้งก็คือรับบทนางเช็คอินกันก่อนเลยกับบันได เอ็ม ยู ที นะคะสวัสดีค่ะล็อบบี้สุดปัง แล้วก็มีภูเขาอยู่ตรงนี้ด้วย ขอบคุณค่ะคุณพี่อ่ามาแล้ว
อุ๊ยเธอมาด้วยเหรอ Poocao บังเอิญจังเลยค่ะ
ฉันไม่ได้มา
เอาแล้วนี่ใครคะ
ภูเขาเอา
เอา
แล้วอันนี้คือเราจะไปที่ห้องพักแล้วใช่ไหมคะ
ห้องพักเราสองคนนอนด้วยกันนี่นี่
ใช่ อันนี้คือเราขึ้นทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเราจะเดินโดยสารด้วยรถคันนี้นะคะเพื่อไปที่ห้องของเราเนาะ
ได้ค่ะ ยังไม่ครบยังไม่ขึ้นนะ
ไปได้เลยค่ะไปได้เลยค่ะไปได้เลยค่ะตอนนี้นะคะอยู่เราอยู่รถ เอ็น จี นะคะ
เฮ้ยยูวีเหรอ
เดี๋ยวเราจะขับรอบธรรมศาสตร์เลย กระเทยกระเทยจังเลยค่ะ จริงๆอ่ะกระเทยเจอเขาแล้วฉันแค่หนึ่งองศาก็กรี๊ดแล้วอ่ะ
อืม
ซึ่งมันหนึ่งองศาเซลเซียสไม่
เอา
ห้องนี้สวยเลย
เธอสวยมาก
เดี๋ยวเราไปเข้า
อุ้ย
ว้าวเธอนี่มันคือแบบ
นี่มันคือบ้านในฝันนี่นะ
ใช่คุณพี่ไปจอดบนเตียงเลยได้ไหมคะหนูขี้เกียจเดินเอา
เอา เอา
อุ้ยสองสามสี่นะคะอ่าจดเลยนะคะงวดนี้รับบทบาทที่ challenge ทุกครั้งนะคะ <laughs> อีกแล้วเหรอได้ปะ
เอ้าใครกี่รอบอ่ะ
เร็วเร็วเร็วแข่งกับมันแข่งกับมันเร็วบุญรอดมันยังไม่ได้ไปเร็วเร็วเร็วบุญรอดถ้ามึงทำได้มึงจะเก่งมากเร็ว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 เลขห้องถูกปะเนี่ยสองสามสี่ อุ้ยเธอมาได้แล้วอ่ะเอาช่างไปนอนกับคุณเก้งนะเธอไปละ <laughs> บุญรอด ได้ปะอุ้ยเก่งมาก ไปเลยพี่ก๊อตเก่งมากเลยอ่ะเธอเลือกก่อนเลยเธอต้องฟังเธอนอนฝั่งไหน
อันนี้แหละ
โอเคอุ้ยอุ้ยด้านนอกมีเป็นเป็น feel เป็น feel ที่นั่งเธอมันแบบเขียวชะอุ่มอ่ะ
อืม อืมนี่
หมายถึงว่าเนื้อหนังของเธอมันเริ่มเขียวแล้วต้องเอาไปเข้าตู้เย็นแล้วปะเนี่ยเริ่มเขียวแล้ว
อ๋ออืม
ห้องก็คือแบบว่ารู้สึกมันก็กระทัดรัดนะแบบสำหรับการนอนสองคนมันก็โอเคเพียงพอสะอาดสะอ้านดีอะเธอมีอ่างแล้วก็ลืมเอา
เฮ้ยวันนี้
bath bomb bubble bar อะไรมา
ทำมาให้ด้วย
อะไรนะ
รองเท้า
อุ๊ย
พอดีเลยอะถ้ามารู้เลย
เธอรองเท้าพอดีมากเลยอะ
เออรู้พอดีเลย
พอดีเหมือนกันใช่ปะ
เออเร็วดิ
นี่ฉันรู้แล้วเขาเป็น feel แบบรองเท้าคู่รักเป็นรองเท้าแบบว่าผู้ชายผู้หญิงแล้วชุดกูอะมันคือเหมือนชุดชั้นในด้วยซ้ำบุญรอดอะเชียร์ฉันได้ซื้อชุดนี้ยังไงล่ะ
มันน่ารักแบบนั้นมันดูเบาๆดินเล็กเว้ย
ใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณตำรวจคะหนูโดน sexual harassment ค่ะ
ฉันมีมุมทำไมแล้วพวกเรา
งานอะไรเธอ
เซ็กบอยเกอร์
อุ้ยมันพอเหรออุ้ยอุ้ย sex worker ถูกกฎหมายแต่ไม่ถูกใจ
ตัวมา
<laughs> ไม่ถูกจริตตอนนี้นะคะก็ทำการ unpack ของนะคะซึ่งการมาเขาใหญ่ของเราเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการมานี่เลยวิกผมนะคะสามอัน <laughs> อีดอก
ต้นสูง
<laughs> แต่มาไหนนะ
เขาใหญ่ยอดครีมคอลเลคชันใหม่
อ๋อเป็น clean collection ใหม่
เอาไปเล่นป่าได้
ไลฟ์สไตล์ของคนที่ชอบความลุยๆความแบบว่าเหมาะกับการมาเที่ยว
เดินป่า
feel feel ธรรมชาติแบบนี้เดินยาก
แบบเนี้ยเวลาแบบงูนี่คือของมามันกัดง่าย
อ่ะแบบนี้งูมันกัดง่ายแต่นั้นมันสูงไงมันเลยหลบ
มันเหมือนงูกัดไม่ถึงไง
มันมันหลบงูได้ไงมันมันมันฉกปุ๊บมันโดนตรงส้นมันมัน
ตอนตอนนี้
เออมันไม่โดนขาเรา
อันเนี้ยโดนขาเลย
เพราะมันมีรูเต็มเลยแล้วมันเตี้ยด้วย
เห็นไหมแบบยังพักนี้ก็สุดแล้วในการเดินป่า
ใช่เนี่ยแล้วเวลาสมมติแบบเจอสัตว์ป่าแล้ววิ่งหนีปุ๊บมันส่งแรงส่งตรงส้น
เราจำตัว
กระโดด
มันจำได้เร็วกว่า
มันจำได้เร็วกว่า อะไรนะโอโอว่าอะไรนะ
ระเบียงมันทะลุถึงกันมาเปิดระเบียงเดี๋ยวนี้
ได้อย่ามาบ้าอำนาจได้เดี๋ยวฉันทำตามอยู่ดีอุ๊ยมันจะเก๋ไปปะอุ๊ย อุ้ยแรงมากรีบปิดเร็วรีบปิดฉันไม่อยากเจอมันฉันเจอมันตลอดเวลาเลย
เยี่ยมมากเลยอะ
เอา
ไปเธออันนี้เราจะเป็น feel แบบว่าเขาเรียก afternoon float floating
ดู afternoon tea floating
อะไรสักอย่างนะเกี่ยวกับการลอยน้ำดูคุณเก้ง
เออแบบได้
ที่นี่ดูมีอะไรแปลก
อุ้ยขอโทษนะคะผิดห้องค่ะไม่ใช่เพื่อนกูค่ะ ค่ะขอโทษด้วยค่ะ
ดูที่นี่มีอะไรแปลกอะคะ
เออฉันขอตั้งชื่อภาพว่าอย่าให้ความหวัง
เธอเธอเธอชุดนี้ไม่มีความหวังด้วยซ้ำ
ไม่ต้องไปละมาอีกหรอวันนี้
เออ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 เข้าเข้าออกออกอยู่ได้ไม่รู้จะได้ไปวันไหนเนี่ยไม่ต้องไปแล้วมั้ง
ฉันขอโทษนะที่ฉันช้าฉันขอโทษนะที่ฉันช้า
ท่าของเธอฉันรู้ว่าเธออยากโดนรถชนขั้นสุดนี้เธอแต่ว่าตอนนี้คือที่เซอร์ไพรส์คืออากาศเย็นมากเลยอะ
อุ๊ย
ตอนนี้นะคะเราก็รอรถจากทางโรงแรมมารับนะคะ
ทุกคนเคยได้ยินคำว่าเก้าอี้มนุษย์ปะคะ
จับมือมีด
เธอฉันอยากเอาคอมไปวางบนบ้านท้ายมันอะเพื่อที่จะทำงาน
เอาเหรอ
น่าจะฉันน่าจะทำ presentation ได้สักไฟล์หนึ่งพอดีเลยสรุป interior design อะก็คือแคปรูปนี้แล้วเอาไปเป็น reference ในการออกแบบของตกแต่งภายในคอนโดอีดอก
แล้วกลายเป็นแบบว่าทุกคาเฟ่ชิคๆจะต้องมีเก้าอี้ในรูปทรง
เก้าอี้ตัวนี้
ที่เป็นสอง
นี้
เก้าอี้มนุษย์เฉลยคนไปตั้งชื่อว่าเก้าอี้หมาเอาตอนนี้ก็คือเรากำลังจะเดินไปตลาดบางแคกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อบวบมีตะกร้าแล้วนี่เดี๋ยวเราไปซื้อบวบซื้อกระเจี๊ยบเธอ
ไม่รู้ ที่บัวด้วยเนี่ย
เธอฉันไม่ได้ตั้งใจจะพูดบวบกับกระเจี๊ยบด้วยซ้ำอ่ะแล้วเธอพูดเป็นบวบกับกระเจี๊ยบได้ไง
เฮ้ยบอกอากาศดีมากจริง
ใช่ เมื่อกี้เรายืนเรายืนหน้าตึกเนาะแล้วก็แบบรอรถเขาไปรับแต่เขารถไม่มีมารับเราก็เลยเดินมาที่หน้าล็อบบี้นะคะเพื่อมาตามให้รถไปรับ
ไม่เขาบอกว่ารถอะเป็นเป็นรับอยู่ที่ตึก
เพราะฉะนั้นเราไปเดินขึ้นรถที่ตึกฮะเพื่อที่จะ destination คือตรงนี้อยู่ดี
ใช่ ใช่ เรากลัวเขาเสียเที่ยว
ใช่แล้วเราก็จะเราชอบเป็นคนที่มันมี empathy ไง
ใช่
ซึ่งตรงนี้คือจุดหมายแล้วด้วยซ้ำอ่ะ อ่าแล้วนี่คือสระส่วนตัวของเรานะคะทุกคนโอ๊ยบุญรอดมึงเปิดอะไรเนี่ยมันเปิดเปิดแบบปิดปิดแบบเปิด
บุญรอด กูเปิดมึงปิดมึงปิดกูเปิดอะบุญรอด
บุญรอดทำเหมือนมาครั้งแรกไปได้
ได้ป่ะแม่
ตอนนี้อาหารพร้อมแล้วนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้
กูพร้อมยัง
แป๊บนึงถ่ายรีบแป๊บนึง
มือมือมือขอยืมนิ้วบ้างดิ
เอาเธอ
อ้าวแล้วมึงเดินนมไปเลย
อุ้ยเธอดื่มนมอ่ะเธอวันแม่เธอต้องมาไหว้ฉันแล้วว่าเธอดื่มนม
อืม
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะกระเทยอ่ะมันก็เริ่มมานี่แล้วจัดแจงอ่ะอันนี้เขาเรียกอะไรนะ floating evening อะไรนะ
Floating afternoon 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 tea floating
ปกติอะถ้าเกิดสมมติว่าทิ้งอาหารไม่นานอะคืออาหารมันจะแห้งใช่ไหมแต่อันเนี้ยทิ้งไว้นาน
ใช่
ไม่อยากอยู่
แล้วเปียก เพราะว่ากระเทยเดินขึ้นเดินลงจับกล้องเปิดแฟลช
อืม
อุ้ยอุ้ย
อืม
อืมกว่า
มึงกูกะว่ากูจะบอยขั้นสุดเลยนะวันนี้แต่รู้ปะพอโดนแดดปุ๊บอะก็รู้เลยว่ายังมีรอยสายเดียวจากที่หัวหินอยู่ฉ่ำมาก
ฉันอยากให้ทุกคนได้มาอยู่กับพวกเราที่นี่
ทั้งเจ็ดสิบล้านคน
ใช่
ในประเทศไทย
เราไม่แบ่งแยกเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็อยากให้มาอยู่กับที่นี่เหมือนกันทั้งหมด ว้าว น่ากินมาก
เออมึงมึงมึงมาเชิญ
อ่า ดื่มให้กับคำนินทาจากคนที่เราไว้ใจ
อืม
ดื่มให้กับเขาที่เดินจากไป
มันมีคอนเทนต์เยอะจังเลยวะนะเยี่ยม
ดื่มให้
ดื่ม
เรามาดื่มกันดีกว่า
กับฉันคนเดิมที่จะกลับมา ไปเจอมาไงกับน้ำแร่เพอร่า
วันนี้จริงๆเราควรจะร้องเพลงนี้ด้วยซ้ำ Oh my gosh
อ่า
ผิดสำเนียงไม่ได้ Oh my gosh แล้วมุมแล้วมุมกล้องก็เป็นมุมนี้
อะไรอ Oh my god
Oh my gosh don't you know I'm savage อ่า
เออเหมือนมากเลยอ่ะ
เหมือนวินเทอร์เหรอ
แล้ว
เหมือนหมา
เอา ชากำลังร้อนเลยเธอ
แรงมาก
เออ
เอาเลยค่ะทุกคน
อ๋อ
ดูเรื่องเล่า
ฉันรู้
อ่ะบุญรอดมีเรื่อง
เรื่องอะไร
คือกูอ่ะเคยเป็นร้านเลยกับผู้ชายคนหนึ่ง
เล่าเหรอ เออ
ที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวรังมาแต่ละกันดึก
อุ้ย
ไม่บอกชื่อคอนโดไหน
ตัวย่อ
ดีโดดี
อ๋อ มีตัวดีมีตัวดีแล้วคือดีคอนโดก็คือมีตัวดีตัวเดียวด้วยซ้ำ
มีตัวดีเหรอ อ๋อเอาอีดอก
ไปประมาณทุ่มหนึ่ง
อุ้ย
คือฟ้ามืดแล้วแล้วเวลากูไปหาผู้ชายกูจะเข้าสวนแว่นถอดแว่นเลยจ้ะเดินอย่างมั่นใจไปเลยคอนโดอ่ะไม่สระว่ายน้ำใช่ป่ะแต่มันอ่ะไม่มีแบบไม่มีที่กั้นเลยเว้ยเป็นสระเลยอ่ะแล้วกู
อุ้ยกูจำได้ดำมันเสมอพื้น
อ๋อ
แล้วกู
แล้วมันมืดใช่ไหม
แล้วกูอ่ะไม่ได้ใส่แว่น
แล้วสายตาเท่าไหร่
เห็นสี่
อีดอก
แล้วกูว่า
มึงอย่าบอกนะว่ามึงฮารูฟลืบอ่ะ
แล้วกูว่า เดินเดินด้วยความมั่นใจไปที่ของผู้ชายอยู่เอ้าทำไมขากูเริ่มเปียก
ขาเริ่มเปียก
เอา
แล้วลงไปลงไปครึ่งขา
ดีนะมันไม่ฮารูฟลืบนี่เดินเดิน
แต่แต่โชคดีคือ
แต่แต่โชคดีคือ
กางเกงเป็นสีดำมันไม่รู้ว่าเปียกกูก็เลยหาผู้ชายต่อแต่กูให้ผู้ชายเดินนำหน้าไปเปิดว่ากูเห็นนะ
เออ เออ กลัวเขาเห็น กลัวเขาเห็นว่าเท้าเปียก
ทุกคนค่ะเรียกได้ว่ายีบุญรอดเนี่ยมีข้อคิดดีๆก็คือการไม่ผิดนัดเป็นเรื่องที่ดีที่สุด
ไม่การใส่กางเกงสีดำเป็นนัดเลด
อ้าว
เป็นเรื่องที่ด
เป็นเรื่องที่ดี
ข้
ี
ที่สุด
อดีที่ข้อดีที่สุดก็คือการเดินตามผู้ชายให้ผู้ชายนำหน้าเป็นเรื่องที่ดีที่สุด
อ่า
แล้ว ห้องผู้ชายอ่ะเปียกตลอด
เปียกทั้งห้อง
เอ้า
เฮ้ยพวกเราเหมือน feel แบบว่าเออเก้ง
ดูมันดีเหรอ
อุ้ย
ซึ่งดูมันดีไม่ใช่เก้งด้วยซ้ำ
อ้าว
ซึ่งเราอ่ะเป็นดูบันดอก
เอา
นี่มันดอก
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านชาวบ้านค่ะ เย้เป็นรีสอร์ทของทางเดอะเพรีโฮสเทลเลยนะคะ
ใช่ เขาบอกอาหารที่นี่อร่อยมากมาชิมมันอร่อยแค่ไหน
ใช่ แล้วมีไวน์มีเครื่องดื่มต่างๆแบบจึ้งมากเธอมันเป็น feel เขาเรียกอะไรเนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
แล้วมันดูแบบมันดูแบบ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 นั้นแหละ
โอเคค่ะ ให้ทุกคนพิมพ์เข้ามาแล้วกันเนาะ มึงกูรู้แล้วว่าสิ่งนี้ที่เฟรมต้องการที่สุดอะคืออะไรอะไร
คืออะไร
คือการที่พูดคำว่า strawberry cheesecake อย่างเงี้ย
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก ผู้หญิงดึงผู้หญิง
แล้วพอพอ
สุรี วิภา
คุณเก้งอ่ะ
สมาคม
แดง
นี่
วีวีวีไอพี
อลังการ
บางกอกก็สิบกระซิบกระซิบกระซิบ
สิ ก็ อลังการประการตาตา
จะทำได้ไหม
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า
จะ
จะ
จะทำได้
ทำได้
ทำได้ไหม
ไหม
ไหม
ทำได้หรือ
ทำได้หรือเปล่า
เอ้า